ที่นี่ซอยมันเล็กครับคนอยู่เยอะเลยครับเพื่อนๆ ว้าวุ่นเลยครับสี่แยกนี้ครับ สุดยอดครับคนเยอะครับ ตลาดเช้าจอมทองครับ ใครเคยอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์มาทักทายปุ้ยได้นะครับเพื่อนๆ แต่ปุ้ยอาจจะไม่ได้เจาะลึกลงไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้แม่ค้าเขาขายดีครับเดี๋ยวเดินถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ อ๋อ ของอยุธยาหรือป้าป้าขายอยู่ที่ตลาดวุฒากาศด้วยป้า
โอ้ใช่
อ่าอ่าจำได้ครับครับ <laughs> พอดีไปเมื่อทำไมไม่เห็นป้าวันนี้ ครับแต่คนก็เยอะอยู่ครับวันนี้ครับครับ
แต่ว่าเศรษฐกิจไม่ได้ให้ลงเลย
อ๋อเหมือนเขาเข้าไปขายข้างในหมดเลยครับ
ใช่ลูกใช่ถูก
ครับ ครับขอบคุณ ว้าว คนเยอะมากครับ อันนี้สิบบาทเลยพี่ ครับ
อะไร
อันนี้กล่องเท่าไหร่พี่
สิบจ้ะ
เอาให้กล่องหนึ่งครับ
ทำอะไรหนูบอกให้ทำงานก็บอกพูดอะไรไม่ได้
อ่าลอดช่องครับ
ไม่ได้ ติดเล่นกล่องไง ติดเล่นกล่อง กาแฟนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ ปุ้ย
ปุ้ย
ปุ้ยออนทัวร์ครับ
ปุ้ยออนทัวร์
กับข้าวน่าทานครับ ครับ สวัสดีครับ ตาลเฉาะ แปดสิบบาทมะม่วง สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับคลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่ตลาดเช้าจอมทองนะครับ ซอยเล็กมากเลยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าจอมทองสิบสี่กับจอมทองสิบหกนะครับ เป็นตลาดเช้าในซอยซอยเล็กมากครับที่นี่ครับ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงก็ตามปุ้ยมาชมเลยครับเพื่อนๆ บรรยากาศก็จะว้าวุ่นเลยนะครับซอยมันเล็กครับคนเยอะเลยครับ ดูกับข้าวขายดีจัง โอ้คิวยาวเลยครับเดี๋ยวปุ้ยเดินมาทางนี้ก่อนครับเพื่อนๆ ตลาดเช้าจอมทองครับ ก็จะว้าวุ่นหน่อยครับ ใครเคยอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์มาทักทายปุ้ยได้นะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ก่อนครับ ถนนจอมทองครับ เขตจอมทองครับ อ๋อกับข้าวเยอะครับที่นี่ครับ ครับ ก็จะว้าวุ่นหน่อยนะครับซอยมันเล็กครับบริเวณนี้ครับ จอมทองสิบสี่จอมทองสิบหกจอมทองสิบแปดนะครับเพื่อนๆ ถนนจอมทอง บรรยากาศตลาดเช้าครับ อ๋อโลละยี่สิบบาทครับ กุ้งหอยครับใหม่ๆครับ ก็บรรยากาศน่ามาเดินดีครับคึกคักดีครับตลาดที่นี่ครับ โอ้ข้าวโพด สิบสามบาทฝักหนึ่งครับ บรรยากาศว้าวุ่นเลยครับคนเยอะครับ ปุ้ยอาจจะไม่ได้ถ่ายร้านอาหารร้านขายของกินมานะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ ดูกับข้าวโอ้โห โอ้ บรรยากาศคึกคักดีครับที่นี่ครับเพื่อน
อยากได้ไหนบอกทีเอาไหนไม่เอาหรอ
ของขายเยอะมากครับที่นี่ครับกุ้ยช่ายครับ
ได้แล้วจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไป เดี๋ยวเดินตรงไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อน ตลาดเช้าจอมทองนะครับ ก็น่ามาเดินนะครับที่นี่ครับของขายเยอะดีครับเพื่อน
การได้ไปเที่ยวไหนไหม
ปลา
โอ้ช่างสาม
เป็ดพะโล้
แดงไม่อยากได้ ไม่เอาไม่เอา เราชอบกินมะเขือเทศน้ำพริกกะปิ มันเหมือนเราก็ผัง ไม่เอาไปไหนไม่มีเลยเหรอ ทำนี้เลยทำแอม อ้าวนี่ยังอยู่นี่เลย เออ ช่างอย่างเดียวแหละเดี๋ยวทำให้
ผักผลไม้ก็เยอะดีนะครับ ขายดีครับที่นี่ครับคนเยอะดีครับ แต่ปุ้ยอาจจะไม่ได้เจาะลึกลงไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้แม่ค้าเขาขายดีครับเดี๋ยวเดินถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ
แปดร้อยเลย โลห้าห้า
โอ้ผลไม้ก็เยอะนะครับ
มีสักลังนะคะหนูก็เลยเอาแมนดารินไป
โอ้ของขายเยอะดีครับที่นี่ครับ ดูขนม ดีครับดูหน่อยนะครับ
โบราณมากของ
อ๋อ
ยาค่ะ
ของอยุธยาหรือป้าป้าขายอยู่ที่ตลาดวุฒากาศด้วยป้า
โอ้ใช่
อ่าอ่าจำได้ครับครับ <laughs> พอดีไปเมื่อทำไมไม่เห็นป้าวันนี้ ครับแต่คนก็เยอะอยู่ครับวันนี้ครับครับ
แต่ว่าเศรษฐกิจไม่ได้ให้ลงเลย
อ๋อเหมือนเขาเข้าไปขายข้างในหมดเลยครับ
ใช่ลูกใช่ถูก
ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเดินดูก่อนป้า ครับครับผม ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมเช้าๆครับ ตลาดเช้าจอมทองนะครับ ดูกับข้าวน่าทานมากเลย อ่าเผือกมันครับหัวใหญ่ๆเลย ว้าว คนเยอะมากครับ กับข้าวก็เยอะครับ คนก็เยอะครับ น้ำเต้าหู้ครับ มะพร้าวยี่สิบบาทครับ ยี่สิบห้า
ส้ม
กับข้าวครับ อันนี้สิบบาทเลยพี่ ครับ
ไว้เหนียวนุ่มนะ
อ๋อเฉาก๊วยครับ กล่องละยี่สิบเฉาก๊วย อันนี้ครับ อันนี้สามสิบอันนี้ยี่สิบนะครับครับ เฉาก๊วยครับผม อันนี้เป็ดย่างครับ ทุกเมนูสี่สิบบาทครับ ก็จะเป็นตลาดในซอยนะครับเพื่อนๆซอยก็จะเล็กๆนะครับ ก็ใครเคยอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ อ่ะสุดแล้วเดี๋ยวเราจะวนกลับครับ ถ้าตรงไปก็ออกถนนจอมทองนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราวนกลับครับ ผักผลไม้ เยอะครับ ของกิน วันนี้วันพระด้วยมั้งครับ คนถึงเยอะครับ
มามาอุดหนุนแล้วกล่อง
ดีครับ ขนมครับใส่บาตรอันนี้วันพระ
ลืมบ่อยจนแบบน่ารำคาญ เรือนอยู่แต่ว่าบางทีก็ช้าหน่อยบางทีก็ ไม่ทำอะไร
อันนี้กล่องเท่าไหร่พี่
ยี่สิบจ้ะ
เอาให้กล่องหนึ่งครับ
ไม่ทำอะไรหนูบอกให้ไปทำงานก็บอกพูดอะไรไม่ได้
อ่าลอดช่องครับ
ไม่ได้ติดเล่นกล่องไง ติดเล่นกล่อง ตัวแปดนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ อันนี้ปลาครับของทะเลครับฮะ
ตามดูช่องไหนเนี่ย
อาชื่อปุ้ยออนทัวร์ครับพี่
อะไรคะ
ปุ้ย
ปุ้ย
ปุ้ยออนทัวร์ครับ
ปุ้ยออนทัวร์
ฝากกดติดตามให้หน่อยครับขอบคุณนะครับครับผม
ทานนี่กลับบ้านสั่งได้นะครับก็เราเริ่มหมูก๋วยจั๊บ
เกาเหลาก๋วยจั๊บ อ๋อมะม่วงสิบห้าบาทครับเจียวเสวย ก็บรรยากาศเช้าๆนะครับ คนเยอะมากครับที่นี่ครับ มีขายหมูครับ ใครเคยอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์มาทักทายกับปุ้ยได้นะครับเพื่อนๆในร้านนี้ขายดีมากครับ อันนี้ร้านขายหมูครับ บรรยากาศใช้ได้ครับที่นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูซอยนี้กันครับ วันนี้วันพระนะครับ ก็อย่าลืมทำบุญใส่บาตรกันนะครับปุ้ยทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยแล้วครับเช้านี้ครับ โอ้หมูปิ้งไม้ละห้าบาท โอ้มะม่วงครับ สวยสวยมะม่วงครับ กับข้าวสำเร็จครับ
ก็เป็นนกกี้แก้วมาแสกนั่ง
กับข้าวเยอะของกินเยอะครับที่นี่ครับจอมทองครับเพื่อน ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปครับ
เวลาเล่นรีบเดินมาไล่เช้าเมื่อวานไม่จะมาขายตื่นไม่ไหว
อ่า
เอาอะไรเยอะน้อย
กับข้าวเยอะมากครับที่นี่ครับ ดูดิน่าทานทั้งนั้นเลยครับเพื่อน บอกเพื่อนๆมาเดินได้นะครับตลาดเช้าจอมทองครับอยู่บริเวณจอมทองสิบสี่จอมทองสิบหก แล้วก็สิบแปดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ต้มมะละ
ต้มมะละ
ก็บรรยากาศนี่สุดยอดครับ
เข้าหลังมาร่วมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เลือกกันได้เลยนะครับหวานๆกัน
ส้มเขียวหวานครับ ปูเรือ
มันร้อยได้สี่
ขอเชิญทุกท่าน
ฝรั่งครับ
แบ่งปันน้ำใจ
สามารถสามโล
เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต
บรรยากาศนี้ใช้ได้ครับน่ามาเดินครับมันคึกคักดีครับเพื่อนๆมีกับข้าวร้านนี้ตะกี้คนรุมเต็มเลย
ใส่แต่น้ำตาล
กับข้าวน่าทานครับ ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจัดให้แป๊บเดียว ฮะ
ม่วงโลละสิบบาทนะมะม่วง
ถ่ายเลยจ้ะ
ถ่าย YouTube ครับ
ถ่ายเลยจ้ะ
ครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้ครับเพื่อนๆ โอ้ขนม อ่าก็จะเป็นตลาดเล็กๆอีกฝั่งหนึ่งครับ
พอดีเลยพอดี
โอ้กล้วยครับ กล้วยเยอะมากเลย
จ้า
โอ้มีตาลด้วย ตาลเฉาะ แปดสิบบาทมะม่วง หน้านี้ก็จะมีตาลเยอะนะครับ
กินเลย
คนเยอะครับ ดูคนรุมเลยครับผักร้านนี้
ที่เรา กว่าแม่จะมาแล้วแหละ
โอ้กล้วยเยอะจังเลย กล้วยเยอะครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นปวดนิดหน่อย ผักสลัดแล้วสิก็ปวด
ผักผลไม้ตามฤดูกาลนี่เยอะมากครับช่วงนี้ก็จะมีลูกตาลนะครับ ตาลเฉาะครับ ก็บรรยากาศมาเดินได้ครับเพื่อนๆคนเยอะดีครับที่นี่ครับ ปลาทอด
เฮียไม่เอาเลยเหรอคะเฮีย คิดนานนะ
แล้วลองชิมดูสักห่อหนึ่งก่อน
จ้าลองค่ะ
ดูบรรยากาศครับ ก็เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามปุ้ยออนทัวร์ด้วยนะครับนกกับข้าวครับ
ขอโทษครับ
บรรยากาศสุดยอดครับ มีโจ๊ก ครับ อ่าตรงนี้ก็มีตลาดเล็กๆครับเดี๋ยวเดินมาดูครับเขาขายอะไรกัน ตอนนี้ขายรองเท้า คู่ละหนึ่งร้อยบาท แอดด้าครับ เราซื้ออยู่วัดไร่ขิงคู่ละร้อยยี่สิบเก้านะครับเพื่อน โอ้รองเท้า อ่ะเดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้ครับ มีข้าวมันไก่ครับ ก็จะว้าวุ่นหน่อยนะครับที่นี่ซอยมันเล็กครับคนอยู่เยอะด้วยครับเพื่อนๆ อ่าก็บรรยากาศนะครับ ว้าวุ่นไหมครับสี่แยกนี้ครับ สุดยอดครับคนเยอะครับ